นี่แหละที่มาคำว่าเจ๊งซี่แหละลุงเปิดร้านอาหารลูกสาว อยากอุดหนุนพ่อ เขามากัน5 หรือ 6 คนจำไม่แม่น และเขาเรียกฉันคิดตังค์เขาก็สั่งฉันหลายอย่างหรอก กลับไปเรียนทะลุพักกลางวันเขาจะคิดว่าเขาเรียนไอ้นี่บดินทร์2เขาชวนเพื่อนมาอะไรมาฉันไปลูก ไม่คิดตังค์แล้วฉันกลับมาฉันโดนลูกสาวปามาสว่าทำไมไม่คิดตังค์อุตส่าห์ให้เพื่อนๆมาอุดหนุนจ๋า โอ้โหฉันเห็นพวกเธอน่ารักแบบนี้ฉันคิดไม่ลง นั่นคือกลางวันตกเย็นทุกวันจะเป็นแบบนี้ตกเย็นลูกน้องเสเข้ามาทำกินกันเลยลูกข้าวไม่พอตักแม้กระทั่งกลางวันมีลูกๆทวนไม่เอาตักข้าวอะไรไม่พออะไรไม่พอเอาบอก ก็เลยก็ต้องเจ๊งและเรื่องของเรื่องไม่ได้เจ๊งหรอกมีความสุข ปี54ปิดร้านด้วยไปช่วยอยุธยาเรือลำแรกที่วัดเกาะเริ่มคือเรือของฉันฉันเอามาจากคลองโคนวิ่งไปช่วยเรือไม่ได้หลับไม่ได้นอน กินน้อยมากกินบนเรือขับเรือด้วยลุงขับเรือเป็นเรือหางยาวอะนะ นี่แหละแล้วก็เลิกเลยไม่เปิดร้านเลยปิดร้านเลยแล้วไปอยู่ที3 เดือนกว่าน้ำจะลด ได้เลยเนี่ยแหละโอ้ถ้าเปิดต่อก็เจ๊งเลยนะมีแต่ใจดีอยู่ทำไมก็ดีน้ำท่วมช่วยฉัน ไม่งั้นต้องขายบ้านทำกับข้าวอ่ะฉันไม่เอาหรอกใจดีก็ดีให้ฉันเบี่ยงเบนชีวิตให้ฉันอะไร เนี่ยแหละที่มาคำว่าเจ๊งซี่